ไม่ใช่เวลาของการอยู่กับเทคโนโลยีโดยไม่จำเป็น ไม่ใช่เวลาของการสนุกสนานกับสิ่งบันเทิงไปวันๆ ไม่ใช่เวลาของการรอเพียงโอกาสและหวังแต่จะเป็นผู้รับ แต่เป็นเวลาของการแสดงพลังที่มีอยู่ในตัวของเยาวชนทุกคนให้เกิดประโยชน์ เป็นเวลาที่เยาวชนจะได้แสดงศักยภาพในการสร้างงานเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวม ความท้าทายในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับชุมชนเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อเยาวชนได้ลงมือปฏิบัติ สร้างงานสาธารณประโยชน์ เยาวชนได้มีการจัดสรรเครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ งบประมาณ และแรงงานอย่างเป็นระบบ
จากปัญหาที่พบนะคะ ตอนที่ลงชุมชนนะคะก็คือเยาวชนในหมู่บ้านนะคะยังมียังมีไม่ไม่มีความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษ แล้วก็ยังขาดองค์ความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลยคิดว่าจะมาปรับปรุงห้องสมุดให้เป็นห้องสมุดสองภาษานะคะ มีภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็จะเพิ่มภาษาอาเซียนเข้าไปให้น้องๆได้เรียนรู้กันนะคะ
กิจกรรมของเยาวชนจิตอาสานั้นมีความแตกต่างไปในแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชน การสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก การบูรณะซ่อมแซมสถานที่ปฏิบัติงานของชุมชน การทำความสะอาด การดูแลรักษาสภาพแวดล้อม กิจกรรมในแต่ละชุมชนนั้นได้เริ่มดำเนินการมีความคืบหน้า โดยได้รับความร่วมมือจากสมาชิกในชุมชนเป็นสำคัญ
จากการที่ทำโครงการนี้นะคะ ก็มีปัญหาตรงที่ว่าตอนที่เราติดต่อกับพ่อหลวงนะคะ เกิดเครื่องกระจายข่าวเสียก็เลยแบบไม่สามารถกระจายให้คนในชุมชนมาช่วยงานได้ แต่ก็เราก็เลยประชาสัมพันธ์กับเด็กๆที่มาเรียนพิเศษที่บ้านแม่อ้อยนะคะ ก็คือให้เขาช่วยมาอาสาทำห้องสมุดร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยค่ะ
โครงการนี้รู้สึกดีนะ เพราะว่าเด็กจะได้จะได้เรียนรู้ หลายอย่าง จาก เยาวชนอาสาเนี่ยเข้ามาให้คำแนะนำอะไรเด็ก แล้วก็ร่วมในการ ดูแลสื่อการเรียนการสอนของนักเรียนด้วย รู้สึกว่าดี
ความร่วมมือที่เยาวชนได้รับจากคนในชุมชนนั้น สะท้อนความมีจิตอาสาในใจของผู้คนที่ดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริ การอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างเกื้อกูล หลักการพึ่งพาตนเอง และการบริหารจัดการชุมชนอย่างมีระบบ เป็นวิถีชีวิตที่ปฏิบัติกันเป็นนิจ
เมื่อเรามีทักษะประสบการณ์เราเราก็สามารถ มีองค์ความรู้จากข้อมูลของชุมชนแล้วเนี่ยเราก็เกิดเกิดองค์ความรู้ใหม่ว่าเออเราควรจะทำจิตอาสาขึ้นสัก หนึ่งอย่างเพื่อที่จะพอช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของชุมชนได้เพราะว่าชุมชนก็จะมีหลักความต้องการข้อบกพร่องหรือว่าปัญหาอยู่อยู่เยอะอะค่ะเราก็ทำพอประมาณเท่าที่เราจะทำได้